ในคลิปนี้ ผมจะ เสนอแนะข้อเปรียบเทียบ โปรแกรมซอฟต์แวร์ ที่มีใช้กันอยู่ในท้องตลาด คือโปรแกรมซอฟต์แวร์ นะฮะ มาหลายที่ โดยหลักใหญ่แล้วผมขอ ขออชี้แจง หนึ่ง ไปซื้อโปรแกรมสำเร็จรูป ซึ่งนะตลาดท้องตลาดในปัจจุบัน ก็จะมาเริ่มที่ เข้างานบัญชี แล้วก็ใส่ คือคือจะ เสมอเทียบเท่ากับส่วนนี้ของผม นี่คือเข้าทำบัญชีแล้วก็กำหนดแต่เขาจะเป็นจุดที่ซับซ้อนแยกเป็น ไฟลิ่งแยกอะไรก็โดยหลักการใหญ่แล้วก็ถึงขั้น ออกงบทดลอง อันนี้เป็นโปรแกรมที่ สำนักงานทำบัญชี จะเอามาใช้ในการในการเป็นเครื่องมือในการบริการของท่าน ซึ่งการที่ท่าน ใช้จากเขาใช้การบริการจากสำนักงานทำบัญชีท่านก็มีข้อเสียก็คือ ข้อมูล ส่วนที่เป็น อย่างนี้ ด้านหน้าคือด้านคลังสินค้าเนี่ย ด้านการเงินกลุ่มนี้ ท่านต้องทำเอง นะฮะทำเองหรือการ คลังสินค้าเนี่ยก็ต้องมานั่งตัดสต็อกเองอะไรเอง แล้วก็ลูกหนี้เจ้าหนี้นะฮะ ก็ถ้าเพราะว่าอะไร ส่วนใหญ่แล้วการ บริการนี้ก็พูดง่ายมากว่าจะได้ข้อมูลกันมาช้าบางทีก็ท่านเองก็เป็นผู้ว่าแวะ ตัดสินว่าจะทำบัญชีจะจ้างใครแล้วค่อยส่งเอกสาร ก็คือเท่ากับในการค้าของท่านเนี่ย ท่านอยู่ในความมืดบอด นะฮะท่านอาจจะบอกว่าเห็นโอ้โหก็ผมนั่งเฝ้า นั่งเฝ้าคลังสินค้าทุกวันลูกหนี้ผมก็มีเวลาขายเสร็จผมก็ เอาบิลขายมารวมรวมรวมแล้วถึงเวลาก็อ่าไม่ต้องมีบันทึกเรื่องหนี้มันง่ายๆ เอาบิลที่สำเนาไปรับของใบส่งของมารวมเรียกเก็บจากในกในขอในคอในงอ ฉันรู้ไม่มีพลาด อันนี้ก็ถูกต้อง แต่ว่า ไอ้ข้อ error เนี่ยอย่างลูกหนี้เจ้าหนี้ธนาคารมันก็ คือถ้าธุรกิจเล็กๆมันก็โอเค แล้วก็กิจการค้าก็นั่น แต่ถ้าท่านอันนี้ก็คือส่วนของการใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์เฉพาะที่เกี่ยวกับบัญชีแยกประเภท นะฮะ แต่แต่แล้วก็ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือ บริษัทที่เป็นมาตรฐานใหญ่ๆเช่นกลุ่ม กลุ่มไอ้อะไร กลุ่มเซเว่นอีเลฟเว่นคุณเห็นไหมฮะเด็กของเขาก็มีการทำออกบิลขายใน Invoice Tag อันเล็กๆเนี่ย จะลักษณะ nature หลักการคล้ายๆกับอันนี้ของผม แต่ของผมทำทำใหญ่ได้ต่อไปถ้าหากว่า นั่นผมอาจจะทำเล็กๆสำหรับธุรกิจเล็กๆย่อยๆเพราะว่าอะไร แล้วเขาก็มีระบบรายงานขายรายงานซื้อแล้วก็ สามารถจะจ้าง จ้างผู้จัดการแล้วก็เอาระบบ ระบบ ระบบไอ้ระบบตัวเลขเข้าไปควบคุมการทำงานของแต่ละสาขาของเขา นะฮะแล้วก็ไอ้ส่วนของ บริษัทที่เป็น ที่เป็น dealer ใหญ่เช่นสมมติบริษัทขายรถ นะฮะเขาก็ บริษัทที่เป็นเอเย่นต์ของเขาเนี่ยเขาก็จะเซตระบบโปรแกรม บิลขาย บิลซื้อนะฮะ สินค้าเนี่ยนะฮะเพราะว่าไอ้ตัวสินค้าเนี่ยการใส่รหัสของเขาเนี่ย มันมาตรฐานอยู่แล้วเพราะว่าอย่างว่าบริษัทขายรถเนี่ยนะฮะก็เขาจะมีอะไหล่รถเนี่ยเยอะแยะนะฮะ แล้วก็ในการสั่งซื้อก็สั่งเวลาออกบิลสั่งซื้อหรือออกบิลขาย หรือออกบิลซื้อเขาจะไอ้คนบริษัทที่เป็นเอเย่นต์เขาก็จะต้องออกเอกสารแล้วก็ เขาก็จะพูดง่ายเพราะเมื่อเป็นเอเย่นต์เขาก็จะทำระบบ ระบบ ระบบคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์เนี่ยส่งมาให้แล้วก็เวลาสั่งซื้อก็สั่งสั่งสั่งในรูปแบบ เพราะฉะนั้นการติดต่อประสานงานของเขาจะเก่งเขาก็จะได้ตัวเลขคลังสินค้าเนี่ยมาเนียบเลยนะฮะวันนี้ แต่ สิ่งที่เขาไม่ทำต่อก็คือ บัญชี นะเขาก็จะมาปล่อยให้สำนักงานทำบัญชีเนี่ยมาเอารายงานข้อมูล ซึ่งลักษณะกลุ่มนี้นะฮะ กลุ่มเขาจะเน้นเรื่องคลัง แต่ไอ้เรื่องลูกหนี้เรื่องไอ้ เรื่องลูกหนี้การค้าเรื่องเจ้าหนี้เรื่องอะไรนี่ก็พูดง่ายก็ปล่อยฟรีสไตล์เพราะเขาจะเน้นเรื่องคลัง อันนี้ก็เป็นช็อตสั้นๆว่าไปจุดจบเรื่องจุดจบเรื่อง เพื่อประโยชน์แห่งการประสานงานจัดซื้อสินค้า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมเคยเห็น และอีกส่วนหนึ่งคือบริษัท ที่มี ธุรกิจค่อนข้างใหญ่ก็จ้างโปรแกรมเมอร์เขียน โปรแกรมในสำนักงาน แล้วเขียนไปก็เจ้าหน้าที่ที่ใช้เช่นบัญชีบอกว่าช่วยเขียนโปรแกรมออกหนังสือรับรองหักค่าใช้จ่ายหน่อย นี่ช่วยออกเรื่องโปรแกรมนำใบแนบไอ้นี้ให้หน่อย หรือโปรแกรมรายงานภาษีขายให้หน่อย แล้วเขาก็ อาจจะมีการต่อเนื่องช่วงสั้นๆ สั้นๆสั้นๆแล้วก็ เขาก็เอาแค่ว่าไอ้โปรแกรมเมอร์เนี่ยข้อเสียก็คือว่า เก่งสั่งคอมพิวเตอร์ทำงานได้แต่ไอ้เรื่องระบบงานที่เป็นพื้นฐานทางบัญชีเนี่ย ที่ครบวงจรเนี่ยนะฮะมันจะ คิดต่อไปไม่ได้ ตอนนี้ไอ้ผมเนี่ยคือ คือยืนอยู่ข้างหลังสุดคือ คือเนี่ยอาชีพเนี่ยผู้สอบ ยืนอยู่ข้างหลัง แต่ว่า ตอนนี้การทำ Invisible เนี่ยท่านก็มายืนในฐานะโปรแกรมเมอร์ เพราะฉะนั้นเวลาผมจะคิดถึงการเขียนโปรแกรม คิดถึงการเขียนโปรแกรมก็จะคิดถึงระบบการ การตรวจสอบระบบการส่งต่อข้อมูลนะฮะอันนี้ก็คือ จุดเด่น คือเมื่อกี้ผมได้ชี้จุดเด่นของการ ใส่การใช้อันนี้ จุดเด่นของมันก็คือว่า จับไอ้ไอ้กลุ่มที่เขียนโปรแกรมเองแล้วเป็นช็อตช็อตสั้นๆ หรือกลุ่มที่เขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์ ระบบบัญชีแล้วก็ขายตามสำนักงาน ทำบัญชีและสำนักงานทำบัญชีก็ใช้เป็นเครื่องมือในการบริการทำบัญชีให้แก่ท่าน นะฮะ ซึ่งแล้วในที่สุดท่านก็ไม่เห็นตัวเลขกลุ่มนี้ คือเห็นนะแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดแล้วก็มันไม่สัมพันธ์ไม่สัมพันธ์กับ กับระบบบัญชี แต่ไอ้พอของเราเนี่ยเราจำไว้ไอ้เนี่ย เราก็จับทุกอย่างเนี่ยเข้ามาสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันแล้วก็ ทำให้ท่านเนี่ย มีทุกอย่างครบวงจร ก็เข้ากับท่านมีความ อะไร องค์กรของท่านเนี่ยมีความเฉลียวฉลาด คือมีข้อมูลที่เด่นชัดข้อมูลที่ต่อเนื่องและความ ความ ความความสอดคล้องต้องกันของการหาข้อมูลนะ ก็จะดีขึ้น ซึ่งอันนี้ เราก็จะทำให้ท่านเนี่ยทำงานเนี่ยเจ้าของกิจการเนี่ย นะฮะแต่เดิมเนี่ย ก็ไอ้ส่วนนี้เราเนี่ยพวกเนี้ยคุณไม่เห็นเลย ก็กลายว่าท่านมีข้อมูลส่วนหนึ่งแล้วก็ นี่นี่แล้วก็แม้กระทั่งไอ้ข้อมูลบัญชีเนี่ย ที่แม้กระทั่งไอ้สมุดขั้นต้นเนี่ยซึ่งอันเนี้ย นะ ที่มันถูกทำถูกถูก ถูกทำให้ไม่ไม่มีเนี่ย นะฮะ ก็ กลายเป็น ตัวท่านเองยังมีโอกาสที่จะเข้ามาดู ดูไอ้ฐานข้อมูล เพราะว่าไอ้ ไอ้การ เข้าการดูข้อมูลเพื่อทำบัญชีเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่นักบัญชีเพราะว่า แต่เดิมเนี่ย เวลาธุรกิจมี อ้าวนี่ดูข้อมูลเนี่ยไอ้สมุดรายวันขายเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่ง ที่ท่านจะอาจจะได้ใช้ประโยชน์ เอ๊ะขายเนี่ย นี่คุณจะรู้เลยขาย ไอ้คนนี้ภาษีขาย แต่ถ้านี่ขายรับเงินสดลูกหนี้อันนี้ทำให้ท่านช่วยว่าเอ๊ะวันนี้ได้รับเงินเท่าไหร่ นะแต่ละช่วงแต่ละช่วง นะฮะเป็นลูกหนี้เท่าไหร่เป็นอะไรเท่าไหร่ ก็อันนี้ก็ท่านอาจจะ เผลอ มันคือเพลินคือดูเฉพาะไอ้ไอ้เนี่ยกลุ่มคลังสินค้ากลุ่มการเงินแล้วยังเข้ามาดูข้อมูลเพื่อทำบัญชี นะฮะอะไรมันซื้อเนี่ย นะฮะ เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าซื้อ เอ๊ะช่วงนั้นซื้ออะไรมาเนี่ยบางทีตัดช่วงมา ซึ่งไอ้ท่านจะรู้เลยเอ๊ะวันนั้นเราซื้อซื้อเป็นเจ้าหนี้คือดูดูการดูเนี่ยท่านเจ้าของกิจการท่านจะ อ่าจากอันเนี้ยมันจะ ทำให้ท่านได้ ได้หลากหลาย ซึ่งไอ้ถ้าจ้างสำนักงานทำบัญชีก็มีข้อเสีย จะจ้าง บุคคลจะจ้างคนเขียนโปรแกรมเพื่อประโยชน์สำนักงานก็ค่าใช้จ่ายก็แพงจะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้ ส่วนไอ้การเขียนซอฟต์แวร์จ้างโปรแกรมเมอร์ ส่วนใหญ่แล้วไอ้ตัวสมุดบัญชีที่อยู่ในองค์กรก็รู้แต่ในธุรกิจของท่าน คือรู้ว่าต้องทำแค่นี้แค่นี้แต่ของสำหรับ ผมเนี่ยเผอิญว่ามันหลากหลายอาชีพ ทั้งเคยเป็นนักสมุดบัญชีต้นทุนเป็น เป็นไอ้ตรวจสอบภายในเป็นตรวจสอบอะไรเหล่านี้แล้วก็เราก็เคยเข้าไป เกี่ยวพันเกี่ยวกับการวางระบบคอมพิวเตอร์ในองค์กรใหญ่ๆซึ่งอ่ามันก็ เราจะเห็นว่ามัน มัน มัน มันยาก มันยากแล้วผมก็เห็นว่าเอ๊ะธุรกิจย่อยๆเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่ ที่ได้ดีกว่านี้ผมก็เลยเขียนออกมา ก็อันนี้ก็คือ อ่า เมื่อท่านจะตัดสินใจ ท่านลองประเมิน นะฮะวิธีการได้มาของซอฟต์แวร์ สี่แบบ นะฮะที่ผมประเมินไว้โดยหลักการคือสี่แบบ และอย่างไหน จะดีที่สุด แต่ผมเชื่อว่า Invisible เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่มีอนาคต มีการเปลี่ยนแปลงในปรับระดับในฐานที่สูงขึ้น เดี๋ยวผมจะคุยเรื่องการของการปรับระดับของการ ใช้ Invisible ครับวันนี้ขอ